สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวเทรลเลอร์นะคะ ขนาดบรรทุกนะคะ ตัวนี้ขนาดบรรทุกตัวรถไถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้มีแฝดด้วยเหมือนกันเลยนะคะส่งตัวนี้วันนี้คิว เสร็จแล้วสองคันนะคะ ลูกค้ารับงานหน้าร้านนะคะ คันนี้อยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะหนึ่งคัน แล้วก็คันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ นี่นะคะ ขนาดบรรทุกรถไถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้สเปคนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่สองเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะคะ ความยาวอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะคะ พื้นเต็มใช้งานได้เต็มพิกัดเลยนะคะ ตัวนี้ดุมล้อรถกระบะนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กลูกค้ามาเลือกเองหน้าร้านนะคะ ใช้เป็นยางชุดนี้นะคะได้เลย มีบันไดขึ้นลงให้แบบนี้นะคะ พร้อมชุดไฟท้ายนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ บันไดขึ้นลงใหญ่เดินขึ้นลงได้สะดวกเลยนะคะ บันไดของเราใหญ่แล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ลูกค้ามีชุดทะเบียนด้วย ชุดทะเบียนนะคะ ตัวนี้มีให้พร้อมกับตัวเทรลเลอร์เลยนะคะ ลูกค้าสนใจ เวลารับใช้งานนะคะ สนใจติดตั้งชุดทะเบียนด้วยได้เลยนะคะ ตัวนี้ มีชุดทะเบียนก็มีเล่มแล้วก็แผ่นป้ายนะคะ แผ่นเพจนะคะ ครบชุดเลยได้เป็นชื่อของลูกค้าเลยนะคะ นี่นะคะ จะส่งให้พร้อมกับตัวเทรลเลอร์เลยนะคะ ลูกค้าสะดวกรับงานหน้าร้านก็ได้ หรือว่าติดต่อให้ทางร้านจะส่งก็ได้นะคะ หน้าร้านของเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ นี่นะคะ โอเค เรียบร้อยหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวไปลากทดลองวิ่งใช้งานให้ลูกค้าดูนะคะ เลี้ยวหักศอกได้ไม่ติดนะคะ
เข้าไปได้เลยหรือได้
ลากทดลองวิ่งใช้งานให้ลูกค้าดูนะคะ เรียบร้อยแล้ว จะส่งหนึ่งคันนะคะ คันนี้ลูกค้ารับงานเองหน้าร้าน ไปใช้งานที่ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ อันนี้ลูกค้าไปบรรทุกนะคะ รถไถนะคะ ตัว แอล ห้าสิบ ที่มีเป็นบุ้งกี่ตักด้านหน้านะคะ แบบนี้นะคะ เป็นบุ้งกี่บุ้งกี่นะคะ ตักด้านหน้านะคะ แบบนี้ เดินขึ้นมาแล้ววางบุ้งกี่ไว้ตรงด้านหน้านะคะ แบบนี้นะคะ อ่า โอเค อันนี้ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว เดินไปให้ดูด้านหน้านะคะ ลูกค้าใช้เป็นสายเบลต์นะคะ ยึดด้านข้างนะคะ แบบนี้ เป็นสายเบลต์ยึดด้านข้างให้แบบนี้นะคะ ตัวสเก็นที่รถที่รถลากเทรลเลอร์นะคะ ที่เรามีไปให้ครบเลย อันนี้เป็น เดินรถไถขึ้นนะคะ ถอดตัวบุ้งกี่หน้าออก ใส่เป็นตัวพันหลังนะคะ ใส่เป็นตัวพันหลังนะคะ เดินขึ้นไปแบบนี้เลย เดินขึ้นไปง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรีวิวจากลูกค้านะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรี ถ่ายในรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ อ่า อันนี้เป็นอีกที่หนึ่ง อันนี้เป็น อ่า ขึ้นไปที่ปาละอูนะคะ ลูกค้า ขึ้นไป ลากขึ้นไปที่ปาละอูนะคะ ด้านบนภูเขานะคะ ดูทิวด้านข้าง นี่นะคะ ประโยชน์เยอะมาก กางเต็นท์นอนได้ด้วยนะคะ ขอบคุณรีวิวจากลูกค้ามากๆ ใช้งานได้หลายประเภทเลยนะคะ ตัวผานด้านหลังใช้เป็นตัวยางรองแบบนี้นะคะ กันขูดพื้น กัน อ่า เป็นวางรองแบบนี้ก็จะถนอมการใช้งานนะคะ ยึดสเก็ตด้านข้างแบบไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวผานด้านหลังปรับให้พอดีกับกึ่งกลางตัวรถนะคะ ตัวนี้สเปคมันจะกว้างอยู่ที่ สอง เมตร แล้วก็ยาวที่ สี่เมตรห้าสิบนะคะ ตัวผานอาจจะเลยนิดนึงก็ปรับให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ก็ใช้งานได้พอดี